เหมือนหน้า
เดี๋ยวพร้อมนะครับ อยู่ไลฟ์ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวกล้องเดินแล้วนะครับสามสอง test ครับ test
มุมกล้องมันกลับนะเนี่ย
ครับ
รู้สึกหน้าผากนี่สะท้อนเหม่งมาก ต้องเก็บพุงด้วยเก็บพุง
เข้ามาดูด้วยส่วนตัว
เช็คเช็คเสียงครับเช็คเสียง เช็คเสียงนะครับ
โอเคนะครับโอเคนะ
sound check หนึ่งสองสามสี่
ข่าวข่าวข่าว
โอเค
ใส่ดูป่ะ หกหกป่ะ ฮัลโหลฮัลโหล
อ่าฮัลโหล test test ครับ test
Test test test test ฮัลโหล
หน่วง
อ่าอ่าใช่ครับเช็คเช็ค อ่าเช็คเช็ค กลาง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 
อ่า
โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มประมาณสามโมงตรงนะครับวันนี้นะครับ
ใช่ใช่
ตอนนี้มีเพื่อนๆมาแล้วหกท่านนะครับ พยายามมองกล้องอยู่
เดี๋ยวตั้งเดี๋ยว โอเคครับเริ่มได้เริ่มเริ่มเริ่มสตาร์ทเลย
โอเคครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับครับผมแบงค์ธนาคารนะครับ
แล้วก็ผมก๊อฟนะครับไตรรัตน์ครับ
ครับผมก็ทั้งเราทั้งคู่ก็มาในส่วนของทางเป็นเจ้าหน้าที่ทางเทคนิคของทาง แอล จี เทคนิคนะครับก็ วันนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องตัวเครื่องปรับอากาศนะครับของ แอล จี กับ UV Nano ว่าแต่ว่าคุณเป็นใครครับเนี่ยมาทำไมครับเนี่ย
อ๋อวันนี้มา มาเป็นผู้ช่วยถือว่าเป็นได้แนะนำตัวกับช่องนี้ครั้งแรกเลยนะครับ
ช่องอะไรครับ
ช่อง แอล จี Air Conditioner นะฮะโอ้โห
มีซาวด้วย
เกือบจะหลุดแล้วนะครับ
เป็น
ถือว่าได้มาเกียรติก็ได้มาเจอกันครั้งแรกนะครับ
ครับคุณคุณไตรรัตน์มีช่องของคุณเองด้วยไหมครับเนี่ย
จริงๆเรามีช่องนะครับ ซึ่งซึ่งจะเป็นอีกช่องหนึ่งนะครับ ชื่อช่อง แอล จี Care for You นะครับ ช่องนั้นก็จะไปเกี่ยวกับสินค้าเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟในภายในบ้านนะครับ เกี่ยวกับ ทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้านะครับ ต่างๆนะครับและสามารถจะเป็น อี พี หน้านะครับ ที่จะเข้าไปดู ข้างในกันได้นะครับ
ก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ได้เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใช่ไหมครับที่ที่คอมเมนต์
ใช่ใช่เดี๋ยววันนี้เราจะมีลิงก์นะครับ ทิ้งไว้ให้ด้วยนะครับเผื่อใครจะติดตามนะครับ น่าจะเป็นสัปดาห์หน้าครับ แต่ก็จะมีประมาณวันศุกร์นะครับ แอล จี Care for You ในช่องนั้นนะครับก็จะมีการ live stream เกี่ยวกับเรื่องเครื่องการดูแลของเครื่องซักผ้านะครับ การบำรุงรักษาต่างๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมมาดูกันได้นะครับ ขอบคุณครับ
เพราะมีหลายพี่ๆหลายๆมีช่างหลายๆท่านนะครับพี่ๆหลายๆคนเนี่ยก็มาถามผมเนี่ยนะเกี่ยวกับตัวเรื่องเครื่องซักผ้าเอ่ยตู้เย็นเอ่ยจริงๆอ่ะผมรู้เรื่องแค่แอร์อย่างเดียวครับเครื่องซักผ้าอะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวก็ฝากคุณไตรรัตน์ไว้ในอ้อมใจด้วยแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
จะได้จะได้จะได้ทราบข้อมูลแล้วกันนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพวกเรื่องฟังก์ชันเนี่ยเรื่องฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยก็จะได้
อืมครับ
เข้าใจตรงกันนะครับจะได้เผื่อติดขัดอะไรกันนี้จะได้จะได้ ทราบวิธีการ การใช้งานแล้วก็การแก้ไขปัญหาเบื้องต้นแล้วกันนะครับ
บำรุงรักษานะครับที่ทางลูกค้าอาจจะอยากจะทราบวิธีการบำรุงรักษาบำรุงรักษายังไงนะครับ
ใช่
แล้วก็การแก้ไขเบื้องต้นของอาการเสียต่างๆนะครับ ด้วยตัวเราเองนะครับยังไม่ต้องเปิดงานอย่างเงี้ยไม่ต้องแจ้งซ่อมก็ สามารถที่จะเข้ามาดูกัน แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้และแก้ไขได้นะครับ
ใช่อย่างเครื่องซักผ้าฝาหน้าผมเห็นหลายหลายคนยังไม่เคยถอดน็อตล็อกถังเลย ยังไม่มีใครทราบเลยทั้งที่มันเป็นเรื่องพื้นฐานมากนะครับ
อืม จริงๆในเรื่องของน็อตล็อกถังนี่ก็จะเป็นช่วงแรกของการติดตั้งเนาะ
ใช่ใช่
นะครับ ก็ ถ้าเราไม่ถอดน็อตตัวนี้มันเอาไว้ในกรณีขนส่งนะครับ เพื่อล็อกถังไม่ให้ ฟาดกับโครงเครื่องนะครับ เวลาบางรถรถขนส่งเนี่ยเขาจะติดตั้งเครื่องวางไว้ใช่ไหมโครงถังมันอาจจะมีการ เอียงซ้ายเอียงขวาไปกระแทกกับโครงเครื่องแล้วถังแตกโครงบุบได้ น็อตตัวนี้จะเป็นตัวการช่วยยึดแต่
อืม
ถ้าใช้งานเนี่ยเราควรจะต้องถอดมันออก แต่หลายๆคนอาจจะซื้อไปเองติดตั้งเองก็
อืม
อาจจะลืมนะครับ ก็ต้องออกด้วยครับไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องจะสั่นมากครับ
สั่นเรียกว่าสั่นแบบว่าเดินไปตากผ้าไปตากผ้าให้ด้วยเลยนะไปหน้าบ้านเลย
เสียงดัง เดินได้เลย เครื่องซักผ้าก็มาตามเรามาเลย
อืม โอเคก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในเรื่องของส่วนของที่หน้าอาทิตย์นี้นี่ผมต้องขอยึดช่องนี้ไว้ก่อนนะครับก็คือเราจะมาคุยคุยกันเรื่องเกี่ยวกับตัวเรื่องเครื่องปรับอากาศนะครับ โดยตัวเราจะมีการไลฟ์สดกันแบบนี้นะครับทุกประจำเลยทุกๆวันศุกร์เลยก็ประมาณช่วงประมาณเวลานี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้เราก็ทราบกันอยู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์โควิดอยู่นะครับทำให้เราไม่สามารถเปิดที่จะอบรมได้นะครับเราก็เลยจะทำการมีไลฟ์สดอย่างนี้แหละแล้วก็มีการแชร์พวกข้อมูลนะครับพวกใช้ไฟฟ้าต่างๆของ แอล จี นะครับรวมทั้งเทคนิคการใช้งานฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็เรื่องการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นแล้วกันนะครับแล้วก็พูดคุยกันนะครับเกิดใครติดปัญหาหรืออยากสอบถามอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ช่วงเวลาดีๆประมาณนี้แหละประมาณสามโมงเย็นเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็วันนี้สถานการณ์โควิดเป็นไงบ้างครับคุณตาราครับวันนี้
โหรู้สึกว่ากราฟพุ่งนะพุ่งกว่าเมื่อวานเลยนะครับจากเมื่อวานนี้คือประมาณพันสี่หรือเท่าไหร่ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
ใช่ประมาณ พันห้านะประมาณพันห้า
อ่าประมาณนี้นะครับวันนี้นี่คือโหขึ้นแตะสองละสองพันละ
โอ้สองพันแล้วเหรอ
ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับก็เสียชีวิตอีกสี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อืม
เมื่อวานเจ็ดวันนี้สี่ครับผมว่า ค่อนข้างที่จะสถานการณ์ค่อนข้างที่จะต้องดูแลตัวเองกันมากมากๆนะครับ ไม่งั้นมันจะ เนาะไปกันมันจะลามลามทุ่งนะครับมันจะลามทุ่งไปกันใหญ่นะครับ
ใช่ ก็อย่าลืมก็เกี่ยวกับเรื่องการป้องกันตัวเองเป็นหลักนะครับนะครับพวกการใส่แมสการล้างมือบ่อยๆนะครับหรือว่าการที่จะหลีกเลี่ยง
ครับ
ในพื้นที่ที่เป็นแออัดหรือคนอยู่เยอะๆนะครับก็พยายามป้องกันตัวเองไว้ดีที่สุดนะครับ
อือหือ
โอเคนะครับผมก็หลังหวังว่าหลังจากหมดสถานการณ์โควิดที่เราผ่านพ้นไปเนี่ยเราก็จะกลับมาสู่สถานะปกตินะครับเราก็ยังจะมีการจัดอบรมเข้ามาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นที่ศูนย์ แอล จี หรือว่าตามอีเวนต์งานต่างๆเนี่ยก็อาจจะได้มาพบเจอกันนะครับแล้วก็พูดคุยกันเป็นเหมือนเดิมนะครับแต่ช่วงนี้เราก็เจอกันแบบห่างๆอย่างห่วงๆเจอกันแบบออนไลน์อย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่
ครับผมก็มาเดี๋ยวเข้าประเด็นกันเรื่องวันนี้เลยแล้วกันนะครับวันนี้ผมมาพูดเรื่องเกี่ยวกับตัวเครื่องปรับอากาศที่มาพร้อมกับระบบ ยู วี Nano นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะพอมองเห็นแล้วนะครับว่าเคยเห็นตามร้านค้าไม่ว่าจะเป็น dealer หรือตามห้างเนี่ยทาง แอล จี ก็ออกตัวสินค้าเป็นสินค้าใหม่นะครับซึ่งจริงๆแล้วบางคนบอกว่าหน้าตาเหมือนเดิมเลย <laughs> มันต่างมันใหม่ตรงไหนนะครับมีเพิ่มเติมมาเราเห็นเป็นตัวก็เรียกเป็นตัว พี โอ พี นะที่เขาจะแปะอยู่ตรงหน้าเครื่องเราจะพูดถึงเกี่ยวกับตัว ยู วี Nano ยู วี Nano เนี่ยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัวเครื่องปรับอากาศกับระบบ ยู วี Nano เนี่ยมันไปด้วยกันได้ยังไงนะครับ ก็ตัวที่ผมวางอยู่ข้างๆตรงนี้ด้านหลังนะครับก็คือในตัวปีที่แล้วเนี่ยเราจะเป็นตัวรุ่นซีรีส์ ไอ แอล นะครับตัว I ตัว L เนี่ยนะครับก็เป็นตัว Air แอล จี ตัวหนึ่งที่มีระบบฟอกอากาศ โดย สามารถที่จะกรองฝุ่นละเอียดขนาดเล็กได้จนถึง พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ เลยนะครับแต่สำหรับพอมาปีนี้เนี่ยนะครับเราเพิ่มเทคโนโลยี ยู วี Nano เพิ่มขึ้นมานะครับเราก็เลยเปลี่ยนชื่อตัวโมเดลใหม่นะครับเป็นตัวรุ่น ไอ พี คิว นะครับเป็นตัวรุ่น ไอ พี คิว นะครับ มี ไอ พี คิว เนี่ยมาพร้อมมามาพร้อมกับตัวหลายๆขนาด บี ที ยู เลยนะครับก็สามารถที่จะเลือกซื้อเลือกใช้เลือกติดตั้งได้ตามขนาดของไซส์ห้องไปเลยนะครับตัว ยู วี Nano เนี่ยที่เพิ่มเติมมาเนี่ยนะครับ เราเอามาไว้ใช้สำหรับในการใช้ในการฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อโรคด้วยนะครับ
ยู วี Nano ยู วี Nano นี่ฆ่าเชื้ออะไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับฆ่าเชื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไวรัสแบคทีเรียต่างๆเนี่ยเชื้อโรคต่างๆเนี่ยฆ่าเกลี้ยงเลยนะครับ
มีรุ่นไหนบ้างครับที่ที่ แอล จี ของเรามีติด ยู วี Nano ตัวนี้อยู่
ก็จะมีมีตัวเป็นตัวรุ่น ไอ พี คิว นะครับที่อยู่ด้านหลังตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็นตัวรุ่น ไอ วี คิว นะครับมีด้วยกันอยู่สองตัวที่มีระบบ ยู วี Nano นะครับ
ตัวนี้มีมีมีดียังไงบ้างครับ